ย
อุ้ย
เข้ามาชวนคุยได้นะครับผมไม่ซื้อสินค้าไม่เป็นไรครับ เข้ามาชวนคุยเข้ามาชมสินค้าเราได้ครับ คุณเซียน สวัสดีครับ คุณเซียน ฝากกดไลค์กดแชร์
อุ้ย
กด Subscribe ออกไม่ใช่นะมันบ้านแดงนะครับทุกคน ขอบคุณ 2.2K นะครับ 3 คนดูสวัสดีครับ ตอนนี้คนดูก็หลายอยู่ดี
แต่คนเข้ามาอยู่นะ
ไป
ชิ้นกระจาด สวัสดีคุณพุทธคุณค่ะ
สวัสดีนะครับ ฝากคอหน้าจอฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมฝากไป support พวกเราในช่องพวกเราได้เลยครับ มี ฝากติดตาม user ต่างๆของช่องเราด้วยนะครับผมที่หน้า bio เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณเขียน
คุณอารมณ์ดีสวัสดีครับ
คุณเขียน
สวัสดีทุกๆ user ที่เข้ามาดูนะครับผม อันนี้เป็นสินค้าจากทางบริษัทเราครับ เป็นแบรนด์ของบริษัทเราเองนะครับผมอันนี้ เอสดับบลิวเจ เทรดดิ้ง นะครับทุกคน เรามีหน้าร้านนะครับ เรามีหน้าร้านแล้วก็มี ว้าว สวัสดีคุณหนุ่งหนิงครับ